อีกนิดเดียวใกล้ชนะแล้ว
Final Boss.
ยังไม่นอนอีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแกมาเงียบขนาดนี้วะ
กลางภาคตก2วิชา แล้วนายยังเล่นเกมอีกเหรอ
เออก็แค่ฝึกภาษาอังกฤษแต่เกมไง
เกมไหนเขาสอนยิงหัวบอสใน3วิบ้าง พรุ่งนี้เช้า6 โมงติวเข้มเริ่มบทที่1
ฮะใครอนุมัติให้หมาเปิดคอร์สติวเตอร์วะเนี่ย
ถ้านายไม่อ่าน เราจะอ่านด้วยกันจนจำได้ทั้งเล่ม
นี่มันหมาหรือปีศาจติวเตอร์วะเนี่ยชีวิตจะควรกลัวแม่หรือกลัวหมากันแน่เนี่ย
คืนนี้ฝันดี พรุ่งนี้เริ่มบทที่2ด้วยนะ เข้าใจไหม
หมาฉันวางระบบเกินไปแล้วถ้าฝืนต่อแบบนี้ฉันจะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนแน่แผนหลบหนีขั้นเทพกระโดดหน้าต่างใส่ชุดล่องหนบินออกด้วยพัดลมเอาไปด้วยเดี๋ยวร้อนถ้าชิบะไม่อยู่เราจะรอด
คิดว่าฉันจะไม่ติดกล้องไว้หน้าห้องหรือไง
ฉันมันแค่ NPC ในจักรวาลของหมานี่เองฮ่าลองตั้งใจติวดูก็ได้วะ
ดีมาก